สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนวัดคลองโป่งธรรมพานบำรุง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย วันนี้พวกเราจะมาช่วยคุณครูเล่านิทานเรื่อง
ของขวัญของหอยทาก
ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ณ ป่าแห่งหนึ่ง สัตว์ทั้งหลายช่วยกันจัดเตรียมงานวันเกิดให้นางฟ้าอันเป็นที่รักของพวกมัน และเตรียมของขวัญวันเกิดให้แก่นางฟ้า
ในป่านี้ก็มีก้อนเมฆสีสวยลอยไปลอยมาพระอาทิตย์ก็ยิ้มต้อนรับทำให้สัตว์มีความสุขอยู่ในป่าแห่งนี้เหลือเกิน
มีเพียงหอยทากที่ยังหาของขวัญไม่ได้ มันออกเดินทางไปหาของขวัญ เห็นเพื่อนๆมีของขวัญสุดพิเศษสารพัด
เอ๊ะเพื่อนๆมีของขวัญอะไรมาให้นางฟ้ากันบ้างนะวันนี้วันเกิดนางฟ้าใครเอาของขวัญมาให้นางฟ้าบ้าง อ่ะมีใครเอาของขวัญมาให้นางฟ้าบ้างคะวันนี้
กระโปรงมันติดอยู่
zebra zebra เอาอะไรมาให้นางฟ้า
เอานมมาให้นางฟ้า นางฟ้าได้
โอ้นางฟ้าจะได้สูงๆกินนมมีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะใครอีก
สูง
rabbit เอาอะไรมาให้นางฟ้า rabbit
ลูกแพร
ไหนลูกแพรครูขอดูลูกแพรหน่อยโอ้โหเป็นผลไม้ใช่ไหมอ๋อมาให้นางฟ้าเหรอทำไมนะคะ นางฟ้าจะได้
แข็งแรง
โอ้เก่งมาก
Thank you
อันนี้อะไร beetle beetle เอาอะไรมาให้นางฟ้าค่ะ beetle
แหว น
แหวนไหนครูขอดูแหวนหน่อย อ๋อเป็นแหวนอะไรนี่สีสวยจังเลย
แหวนนำมาจากปีกของเต่าทองค่ะ
เหรอคะเอาให้ของขวัญนางฟ้าเลยค่ะอีกเบ็ด butterfly อะไรมาฝากผีเสื้อคะ
เอาคลิปมา
เอาอะไรมาฝากนางฟ้าพูดผิด
ให้ นางฟ้า ทำมาจากปีกผีเสื้อ
ปีกผีเสื้อเหรอโอ้สวยงามนางฟ้าไหนลองติดสิคะติดสวยงามเลยโอ้ใครอีกใครเอาของขวัญอะไรมาให้นางฟ้า
Thank you
tiger อะไรมาให้นางฟ้า
แตงโม
แตงโม
มาทำแตงโมไม่ได้
ผลไม้มาให้นางฟ้ามีประโยชน์ใช่ไหม
Thank you
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอีกนะ
มีคนเดียวเองเหรอ Thank you
หอยทากก็ ยิ่งกังวลว่าจะหาของขวัญพิเศษไม่ได้เหมือนเพื่อนตัวอื่นๆ จนกระทั่ง
เอ๊ะเราจะหาของขวัญให้นางฟ้าดีนะคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก
โอ
มัน้ได้เดินทางไปพบดอกไม้แสนสวย มีกลิ่นหอมชื่นใจบานอยู่บนต้นไม้ต้นสูง มันมุ่งมั่นที่จะเก็บดอกไม้นี้ไปให้นางฟ้า
โหหอยทากก็ไปพบต้นไม้ในป่านะสูงสูงเลยแต่ว่ามีดอกไม้แสนสวยอยู่หอยทากก็มีความมุ่งมั่นที่จะเก็บดอกไม้เนาะ
มันจึงค่อยๆเดินขึ้นไปเก็บดอกไม้แสนสวยนั้น ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อถอย จนในที่สุดก็เก็บดอกไม้นี้มาจนได้
โอ้ต้นไม้ก็สูง แต่ว่าหอยทากก็เก็บดอกไม้มาได้คุณครูขอดูดอกไม้หน่อย
มันรีบเดินทางไปที่งานและไปถึงเป็นตัวสุดท้าย เมื่อไปถึงดอกไม้แสนสวยก็เหี่ยวเฉาและไม่มีกลิ่นหอมแล้ว
งั้นครูขอดูดอกไม้หน่อยสิโอ้ดอกไม้เหี่ยวไปแล้วเหรอ ดอกไม้เหี่ยวไปแล้วเหรอ น่าเสียดายจังเลยอ่ะ
หอยทากเสียใจมากขณะที่มันยื่นดอกไม้นั้นให้เป็นของขวัญแก่นางฟ้า น้ำตาของมันก็หยดลงบนดอกไม้
โอ้น้ำตาของหอยทากหยดลงไปแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยดูสิ
แล้วดอกไม้ก็กลับสดสวยและมีกลิ่นหอมเหมือนเดิม นางฟ้าชอบของขวัญของหอยทากเหลือเกิน จึงทำให้หอยทากตัวน้อยรู้สึกปลาบปลื้มและมีความสุขมาก
โอ้ดอกไม้ก็หอมหอยทากก็มีความสุขนางฟ้าก็มีความสุขใช่ไหมคะ แล้วยังไงต่อไปเนี่ย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน
รู้ว่า
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เฮ้
เงียบเอาเลยนะทีนี้เราก็มาทบทวนคำศัพท์เอาเตรียมตัวให้พร้อมเริ่มนะคะ 1 2 3
Snake งู
Snake งู
Zebra ม้าลาย
Zebra ม้าลาย
ขอท่าด้วยครูขอท่าด้วย
Butterfly ผีเสื้อ
Butterfly ผีเสื้อ
Butterfly ผีเสื้อ
Deer กวาง
Deer กวาง
Bird นก
Bird นก
Bird นก
Tiger เสือ
Tiger เสือ
Rabbit กระต่าย
Rabbit กระต่าย
Beetle เต่าทอง
Beetle เต่าทอง
Bear หมี
Bear หมี
Horse ม้า
Horse ม้า
Elephant ช้าง
Elephant ช้าง
ใครรู้คำศัพท์อะไรเกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้อีกบ้างที่เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆครูขอตอบว่า
Sun พระอาทิตย์
Sun พระอาทิตย์ อะไรอีก
Angel
อะไร
นาง
นางฟ้าภาษาอังกฤษบอกว่าอะไรคะ
Angel
Angel
Angel อะไรคะ
Snail หอย ทาก
Snail Snail แปลว่า
หอยทาก
หอยทากอันนี้อะไรคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าคือ
Sky
Sky ท้องฟ้า
Flower ดอกไม้
Flower ดอกไม้อะไรคะใครรู้อีก ป่าใครรู้บ้างป่าภาษาอังกฤษว่าไงป่ารู้ไหม forest
Forest
ป่า มีอะไรอีกไหมคะใครรู้อะไรอีกไหม
ป่า
มาโอเค อันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษจากนิทานเรื่องนี้ตั้ง เกิน10คำเลยเป็น10-20คำเลยใช่ไหมแล้วเราก็ได้แสดงนิทานร่วมกันใช่ไหมคะมีความสุขมากเลยไหมสุขไหม
คำสุขค่ะ
สุขไหมคะสุขไหมคะนางฟ้ามีความสุขไหมคะนิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดไหม
ให้
ให้ข้อคิดว่ายังไงบ้าง
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ไม่ใช่เหมือนตอนแบบเราเรียนหนังสือใช่ไหมคะถ้าเราไม่พยายามเรียนหนังสือไม่พยายามอ่านหนังสือเราก็จะอ่านหนังสือไม่ออกใช่ไหมก็จะไม่ค่อยเก่งใช่ไหมแต่ถ้าเราตั้งใจเรียนอะตั้งใจเรียนจะเป็นไงบอกคุณครูสิคะตั้งใจเรียน
ค่ะ
จะเก่งใช่ไหมจะฉลาดทันคนอื่นนะคะไม่โดนคนอื่นหลอกใช่ไหมเรียนก็เข้าใจใช่ไหมคะมีใครอยากเสนอแนะอะไรอีกบ้างบอกซิเร็ว มีใครอยากเสนอแนะอะไรอีกไหมคะ มีใครอยากเสนอแนะอะไรอีกอยากให้คุณครูทำนิทานอีกไหม
อยาก
อยากทำเรื่องอะไรอีกบ้างบอกสิ บอกสิเรื่องอะไรดีนะคะกล้าพูดมา รักเรื่องอะไรนะ
ลูกหมูสาม
ลูกหมูสามตัวอ่ะลูกหมูสามตัวภาษาอังกฤษว่าไงหมู
พริก
พริกโอ้เก่งมากเลย ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทางนู้นสิโถเอ้ย